สุขสบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกๆ ท่านภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศ อยู่ดีมีแฮงทุกๆ ท่านเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีเอฟซีอาเต้แม่ใหญ่เขียวอยู่เย็นเป็นสุขทุกๆ ท่านพี่น้องเอ้ย ที่เข้ามาชมช่องอาเต้ประจำแต่ละมื้อแต่ละวันเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่เขียว ให้อยู่ดีมีแฮงทุกๆ ท่านพี่น้องเอ้ย มาพบพ้อกับแม่ใหญ่เขียวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย คือเก่าเหมือนเดิม ตื่นตามาแจ้งแสงอรุณมื้อใหม่พ่อแม่เอ้ย แม่ใหญ่เขียวลุกแต่เช้าแต่เช้า เฮ็ดเวียกเฮือนครัวกัน เวียกเฮือนเวียกซานเนาะ ให้ลงมาถ่ายวิดีโอให้พ่อแม่พี่น้องชมวิวนำกันพี่น้องเอ้ย อากาศบ้านแม่ใหญ่เขียวเป็นแนวใด อากาศบ้านแม่ใหญ่เขียวในลมวอยวอย อากาศเยือกเย็น แม่ใหญ่เริ่มแสงแดดอ่อนๆ ขึ้นมา แม่ใหญ่เขียวก็มายืนชมวิวตามข้างถนนหนทาง ข้างเฮือนข้างซาน ถืกแสงแดดเนาะ ก็มีความอบอุ่นมาออกในเนื้อในหนังพี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่าเนาะ ฉะนั้นก็รักษาสุขภาพซอยกันพี่น้องเอ้ย ลูกจอยเอ้ย ไปทางใดลูกจอย ลูกจอยมา ตามถนนหนทางพี่น้อง รถแล่นไปแล่นมา ขี้ฝุ่นงุ่นง่อยเนาะ คนไปกุ้มกุ้มพี่น้องเอ้ย คนเดินไปเดินมาตามถนนหนทาง ไปเวียกไผเวียกมัน แล้วไฮ่แล้วนาเลย แล้วข้าวแล้วน้ำเสร็จสรรพเบิด ตกฤดูแล้งก็เป็นอากาศหนาวเย็นพี่น้องเอ้ย หลังจากนี้แม่ใหญ่เขียวก็สิอวย มาแต่เฮือนแม่ใหญ่เขียว ชมตามเดินเฮือนซานแม่ใหญ่เขียวพี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่เขียวก็บ่ไปไหนไปทางใด คือแม่ใหญ่เขียวเว้าแต่ละมื้อแต่ละวันนั่นแหละ เอาลูกเอาหลานอยู่ในเฮือนในซาน ถ่ายเลาะตามหน้าบ้านหน้าซองแม่ใหญ่เขียวเนาะ เต็มไปด้วยหญ้าปกคลุมพี่น้องเอ้ย ย่าง แม่ใหญ่เขียวก็สิย่างเมือตั้งหาหลานชายเนาะ จูหลานสาวมา หลิ้นนำ
กินว่ากัน มาแล้วครับ
ตีนมันโอ้
เออ อะไรเอ้ยของบ่หยาบชิมัน
ของบ่ตัวเองบ่หยาบ
ป้าโทหลานชายกินข้าวหลานสาวป้อนข้าวเนาะ
สบายดีป้าลุงไหม
ไปข้าง
สบายดีป้าลุงไหม
มันคือปังน้
นกงาม
นกงามๆลูกหละ
นกงามนี่นี่แบบเอื้อย
ำปังมือปังน้
ยังคือเห็นอันนั้น
เฮ็ดขี้ลายแท้ลูก
เฮ็ดได้ในห้ามเฮ็ดได้
นกงามๆลูกนกงาม
ำสวัสดีป้าลุง
ๆเออ ขอบใจลูกขอบใจกินข้าวนำกันเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ
ขนาดน้องอาเต้เด้อ
น่ะสาวนัดเพิ่นเนาะมาเขามา มาหลิ้นมาหลิ้นนำหลานเพิ่นมาป้อนข้าวหลานเพิ่นเพิ่นเอาลงมาป้อนอยู่ตารางเนาะพี่น้อง
ปูสาดก่อนเลย
สาดก่อนขางเฮือน
เตียงก็มีอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยหากบ่ได้เอามาก็มันบังลมแน่เนาะ
บ่แล้ว
เอาห้องพ่อแม่พี่น้องกินข้าวซะลูกล่ะ
ห้องป้าลุงกินข้าวนะ
ห้องป้าลุงกินข้าวซะลูกล่ะ
กินข้าวน้ำเต้
ข้าวน้ำเต้เด้อป้าลุง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อยู่ดีไม่แห้งร้านขอบใจหลาย
มานั่งแย่ง
หลานสาวมาสองคนเนาะสาวสนีป่ากับสาวนัดเนาะ
เลาะจนทั่วเบิดแหละพี่น้องน้องอาเต้พาไป
เอาหลาย
อุ้ยเอาละลายเด้อเฮ้ย
ๆหลายแล้วนี่
ห้องป้าลุงกินข้าวนำลูกหล่ะป้าลุงเอ้ยอะขวกป้าลุงซะลูกหล่ะกินข้าวนำเต้เด้อขวกซะลูก
บอกนะแม่
อืม
ตายังบ่ได้สวยเขาลายซอก
เรา
ฮะ
อาเต้เป็นตาซักตาซัก
อาตายังบ่ได้สวยสำเร็จพี่น้องเอ้ยมาแต่นอนบ้านหลังสีเขียวแล้วก็มาเลยแวะ
มานอนนำสุเขาแต่สาวบ่
แม่
หลายคนอยู่บ่มานอนนำน่ะ
หลายคน
มีหลายคนอยู่แล้วนำมือแรงมากเด้อ
มาเพื่อนซุมโตบ่มีเวียกก็มาเพื่อนสุเขาน่ะสาวน่ะบ่าว ป้าน่ะคือย่านแท้สร้างย่านนะ ย่านสิว่าไปกลางคืนแถวน่ะกันมื้อน่ะว่าสิขึ้นไปเลยลบขึ้นมา
หลายๆนี่
คิดย่านสิว่าเนี่ยได้เป็นอันเย็นเย็นเฒ่ามาแล้วก็คิดย่านป้าน่ะสร้างเป็น หลังจากนั้นเนาะแม่ใหญ่เขียวก็สิ ไปหาแม่ใหญ่คูณแม่ใหญ่คูณเฮ็ดหยังเด้เนาะ นางเอ้ยผักนี่พากันเก็บเอามากินเด้อผักบัวผักเทียมกินตำบักหุ่งนี่ลูก พากันเก็บเอาลูกลูก
ใส่หลายๆเลยต้องยำมันแหลกๆเด้อ เคี่ยวมันแหลกๆเนาะ
แม่ใหญ่คูณเฮาเนาะ โตเพิ่นสักมีแต่เสื้อขาวบ่
ขาวสักแต่ขาวพี่น้อง
โดย
สบายดีพี่น้อง สักผ้าให้แม่น้องอาเต้อีกแล้วมื้อนี้
อยู่ดีไม่แห้งเฒ่าเอ้ยยายเอ้ย ขอบมกขอบใจหลายๆหลังจากแม่ใหญ่เขียวก็สิย่างขึ้นไปเทิงเฮือนเนาะ
หลายลายเนี่ย มีน้อง
ลูกสาวเฮ็ดหยังกินเด้เนาะอันนี้เนาะ แม่อาเต้เฮ็ดหยังเด้เบิ่ง มีหยังต้มไก่บ่นาง เป็นรวยๆอยู่ ลงส้มน้ำเพชรกันเนาะพี่น้องเนาะ
สบายดีพี่น้องมื้อนี้แม่น้องเต้ก็ได้มาต้มไก่
ขอบใจลูกจะดีไม่แห้ง ต้มไก่ให้ลูกให้หลานกินเนาะ พอดีแหละอันสู่น้องกินสู่เขานั่งสนีป่าก็นั่งนัด เพิ่นมาแตะนอนเฮือนอันบ่าวบอยเฮือนละบ่าวเพิ่น กินข้าวแล้วอย่างเมื่อลูกเอ้ย จากแม่ใหญ่เขียวก็สิอวยลงล่างอีกพี่น้องเอ้ย
กินกับข้าวเด้อลูกหลาน
ไปหาหลานชายอีกพี่น้องเอ้ยคือเก่า ฟังดูนะ
เฮ้ย
มาหนนี้แม่ใหญ่เขียวกดคลิปนี้ในก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอาเต้แม่ใหญ่เขียวในเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจสู้ๆต่อไป ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยท้ายสุดขออวยไสให้พรคุณศรีพระรัตนตรัยแก้วทั้งสามและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลก จงปกปักรักษาครอบครัวของพวกท่านให้อยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพเข้มแข็งมั่นยืนรุ่งเรืองสุขกายสุขใจด้วยเถิดสาธุบ๊ายบายอ่ะลูกสาธุลูกหละสาธุมึงดู
ได้ไหมสาธุได้ไหม
เฮ็ดแบบนี้ฮะ
บ๊ายบาย
สาธุบาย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 
บ๊ายบายลูก
บ๊ายบาย
อืม